โอ้ยมาพ้อผู้สาวเลี้ยงควายครับพี่น้องเฮาพุ่นเบิ่งได้ไหมล่ะ
กับผู้สาวแขวว่าง
ครับผู้สาวมีแต่คนผู้ดีๆเบิ่งได้ไหมล่ะ <laughs> ผู้บ่าวบ่ดีง่ายเด้บาดนี้
สาวกับผู้สาว
โอ้ยผู้บ่าวอยากหาซื้อควายมาเลี้ยงแล้วบาดพี่น้องผู้สาวเลี้ยงควายหลายปานนี่ <laughs>
สาวกับผู้สาว
ครับผม
หัวงอก
ครับผมโอ้มีควายงามๆนะครับผมควายจักเจ้าแม่อยู่เนี่ย สองเจ้าเนาะครับ พุ่นครับมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ควายตัวนี้ออกจากมือแล้วแม่
ออกได้6 มื้อนี่ละ
6 มือตัวผู้หรือตัวเมียครับ
เถิก
ตัวเถือก นี่บ่แม่มัน
แม่นค่ะตัวยืนอยู่นั่นละ
ไปใส่พ่อใดล่ะแม่
พอน้ำบ้าน
พ่อน้ำบ้านเนาะบ่แม่นพ่อพันธุ์หยังเนาะแต่ว่าพ่อน้ำบ้านก็พ่อแห้งเอาล่ะครับ โอ้ยพุ่นอ่องข้อพุ่นพี่น้องเฮาพุ่นอ่องข้อถุงเท้ากำไลได้หมด นี่ขนาดพ่อน้ำบ้านเด้นี่ มันหวงบ่ครับแม่
ก็บ่เป็นตาอยากให้ไปใกล้ปานใดล่ะ
ว่ามันหวงมันหวงนะครับพี่น้องเฮามันหวง
เป็นกินอื่น
อันนี้มันเป็นควายพันธุ์ พื้นบ้านเฮาไทยกลางบืนไทยใหญ่นะพี่น้องเฮามีควายอยู่นี่มีตัวงามๆพอดีพอดีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งเนี่ยผมเห็นแล้วนี่ครับตัวตาแต้มแก้มจ้ำนี่เห็นแล้วครับนี่พี่น้องเฮาเนี่ยยืนอยู่นี่ นี่ครับตัวแม่น้อยตัวนี้ครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อสองอ่องนะครับเอาพ่อคือยางมาเร็วแท้ว่าสิไปไทยเอาควายอยู่คอกนั่นอยู่แหม
หิวเขา
ว่าสิไปไทยเอาควายอยู่คอกนั่นอยู่แหม แม่นี่จักปีแล้วครับ บ่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่ใกล้ๆผมนี่
ยืนอยู่นี่เห็นแต่ดากเนี่ย
แม่นครับ
ปี8 เดือน
พุ่นปี8 เดือนตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องนี่ขนาดพอพันธุ์ในบ้านเด้นี่ ปี8 เดือนสูง130บวกครับควายตัวนี้เท่าใดแม่ราคามัน คันแม่นว่าปล่อยนี่
ก็สิบ่5-6 หมื่นนี่เด้อ
มันเป็นควายแม่เนาะ
มันเป็นกล้วยแม่
ครับผม5-6 หมื่นคุยกันได้เนาะแม่
ฮะ
5-6 หมื่นคุยกันได้ คือคุยกันได้นะครับพี่น้องบ่เป็นว่า5-6 หมื่นก็สิ5-6 หมื่นจุดปุดเลยเด้ว่าแม่เด้ภาษาบ้านเฮาเพิ่น ค้าควายค้างัวมันก็คุยกันนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่ามันเป็นควายแม่นี่สูงกว่าควายแม่ใหญ่นะครับพี่น้องตัวแม่ใหญ่นี่สิสูงอยู่ประมาณ130แต่ว่าตัวแม่น้อยนี่ปี8 เดือนนี่สูง
บอกเด้งเลย
ว้ายซื้อวางสัตว์ดิ ปอกเด้งนะครับผม
เด้งพวกเด้ง
มันหวงลูกนะครับพี่น้องเฮา
ห่วงลูกกันละ
นี่ผมพ่อควายน้อยควายงามเป็นตะเลียนแล้วพี่น้องนี่แม่นี่เอาไปใส่พอพันธุ์นี่ ผมว่าบ่เกิน2ลูกครับ นี่ควายแม่นี่ครับพี่น้องเฮานี่เอาไป นะครับผม ราคามันก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอาผมตีให้เลยเป็น4บวกไปหา6นะครับคุยกันได้นะครับพี่น้อง4บวกไปหา6นะครับ6 6ลงนะพี่น้องคุยกันได้เพราะว่า อันนี้ก็พ่อในบ้านด้วยกันบ่แม่
อันนี้สมเทียม
สมเทียมบักใดครับ
เบิ่ม
โอ้ยแม่นอยู่เลยสมพร60,000นั่นแหละ ลูกเบิ่มนะพี่น้อง
ลูกบอกเบิ่มพันล้านตัว
<laughs> ลูกบักเบิ่มนะครับสมพรมันว่า60,000นั่นแหละ ถือว่าเหมาะสมเลยครับพี่น้องกันว่าลูกเบิ่ม
ลูกบอกเบิ่มตัวนี้
ควายของแม่เนาะ
จ้ากล้วยฉันนี่ราคา
ของ แม่ยังครับ
แม่ร้อย
แม่ร้อย โอ้ยแม่ร้อยคนสวยนะครับพี่น้อง ผมเว้าผมมีย่องผมสิย่องเอาควายแม่ดู <laughs> ว่าบ่เป็นหยังผมบ่แม่นนายฮ้อยดอกเด้อผมบ่ได้มาหาซื้อควายดอกครับแม่ สมพ่อนะครับผมสมพ่อมันโตสูงบาดได้แทนลูกเบิ่มนะครับพี่น้อง
ก็เขาก็ได้ปีกวนเนาะ
ครับปี8 เดือนนะครับผม แล้วแม่เพิ่นว่าอยู่ประมาณ5-6 หมื่นก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับแต่ว่าขันใหญ่ไปก็นี่บ่ได้เด้พี่น้อง5-6 หมื่นผมบอกไว้ก่อนเด้อลูกเบิ่ม <laughs> เอาเบิ่งนะครับผมมีกำไลอยู่ด้านหลัง แล้วก็กำไลอยู่หน้าถุงเท้า ตาแต้มแก้มจ้ำได้หมดครับ นี่แหละตำราควายงาม ตัวนี้ส่งให้บ่ครับเนี่ย
บ่ให้ดอกมันนั่น
มาให้
จืดคือหยังนี่
มันซื้อหยังเนี่ย
ซื้ออีแข้ง
แข้ง
แข้งลูกอินแม่นั่นล่ะลูกอีปอกเด้งนั่นล่ะ
อ๋อลูกปอกเด้ง <laughs> ปอกเด้งนี่ให้ลูกยักตัวเหรอครับเนี่ย
ลูกที่สี่ตัวนอนอยู่นั่น
อ๋อลูกที่สี่อันนี้ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สองแม่นี่
ลูกตัวที่สามได้ครับมัน
ที่สามได้ยืนอยู่นั่นค่ะ
โอ้เนี่ยด้าน
ท่านแท้นั่นหันหน้ามาหาเฮานั่น
อ๋ออันนั้นลูกตัวใดครับเนี่ย
ลูกน้ำบ้าน
อ๋อลูกน้ำบาน
ถ้าเทียบจะตัวนี้แหละ
อ๋อลูกน้ำบานเบิ้ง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 น้องสาวอีน้องแข้งครับผมตัวเถือคือตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวแม่เป้ามาก
โอ้คงห่วงลูกนะครับผมธรรมดานะครับพี่น้องเฮา ผมก็ว่าอยู่มันคือตัวสูงกว่าแม่มันบัดได้แทนลูกเบิ่ม นี่ครับอันนี้คือเบิ่มนี่มาใส่แม่นี่เราได้มาตัวนี้ถือว่า ได้ใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นควายไทยกลางแล้วนะครับพี่น้อง ควายไทยกลางเบือนหาไทยใหญ่แล้วมันก็สิได้ใหญ่นะครับบาดนี้ลูก ตัวนี้มาใส่พอใหญ่อีกยังสิใหญ่ไปหนาครับพี่น้อง ตัวนั้นแม่ว่าเท่าไหร่ครับ
ไหน
คันแม่นว่าขายน่ะ
ตัวใดตัวใดแค่นั้นสิ
ตัวน้องสาวแข้งนี่ล่ะ
คนนั่นน่ะป้าไปนั่นติ
ครับผม
บ่เอาหลายดอกเอาจัก40,000
เออประมาณนั้นตัวแม่คือกันเนาะครับ
ตัวเมียมันมีแต่ตัวเมีย
แม่นตัวนี้คือตัวนั่นครับแม่
ตัวนั่น
โอ้ตัวนั่น ตัวนั่นนะครับผมนี่พี่น้องเฮาก็อยู่ราคาประมาณนี้แหละครับสมเหตุสมผลควายแม่เป็นควายไทยกลางก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับ40นี่ผมถือว่าบ่แพงครับ จังลูกเบิ่มตัวนี้ว่า60ก็บ่น่าเกลียดครับพี่น้อง เอาพ่อผมว่าผมสิไปเอาควายอยู่คอกพ่ออยู่แหม
ไปบ่ได้ไปหิวเขายัง
โอ้หิวข้าว นี่เนาะแม่ นี่เนาะ
แม่น
อ๋อครับผม มีแต่ควายแม่ตัวนี้อยู่เนี่ย
นั่นล่ะมีตัวเถิกตัวเดียวแต่โอ้มีตัวเถิกหลังตัวเถิกน้อยอยู่นั่น
นี่เถือกน้อยตัวหนึ่ง อ๋อบักเถือกน้อยบ่ทันสนเข้าเนี่ย บัดนี้แม่นั่นได้แม่
แต่
นั่นแม่อยู่ด้านหน้าครับ
แม่นางสิ
แม่นางนี่เท่าไหร่ครับ
อีใดอีใด
อีอยู่ทางหน้าหมู่พุ่น
โอ้อีนั่นบ่เอาหลายดอกอีนั่นเอา50,000
50,000นะครับพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องอันนี้คือ สำหรับผู้อยากเริ่มต้นเด้อ แต่ว่าคันมักแบบเบิ่มนี่ก็มักนี่ก็ถือว่าเป็นควายที่พัฒนาแล้วครับ ก็ราคาก็อัปเดตขึ้นมาแต่ว่าคันที่เอาแบบเอาเพื่อนบ้านเฮาไปเริ่มต้นนี่ผมถือว่าซ้ำนี่นี่พอดีครับนี่ ซ้ำมี น้องสาวของสาวแข้งนี่ก็40กว่านี่ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนั้นแม่นางก็ แม่นางมันใส่ไปแม่
พอ
บ่ทันใส่เนาะ
พอใส่กระซุ่มนั่นละ แม่นซุ่มนั่นละ
ไอ้น้องสาวแข้งนี่ซื้อหยังครับ
คืออีท้องก้อน
<laughs> นี่ท้องก้อนนี่ใส่ ท้องก้อนนี่ผสมไปครับเนี่ยบ่ทันผสมเนาะ
หัว
เขาก็เกิดนะครับพี่น้องแข้งนี่ปี8 เดือนแม่เพิ่นก็ยังห่วงอยู่เด้ โอ้ควายของแม่มีแต่ตัวงามๆนะครับผมพี่น้องนี่มีตัวน่าเล่นพอดีพอดีเลยนะครับผมน่าเล่นมากๆนะครับผมถือว่า เป็นควายสาย ที่สามารถเอาไปพัฒนาพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นควายที่ ขยับเกรดขึ้นมาแบบเป็นควายเบือนไทยใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าราคาอยู่ประมาณซ้ำนี่ถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับผม ราคา4ไปหา5นี่ถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับผมสำหรับผู้นี่ผมโอ้คันแม่นว่าผมอยากได้ควายไปเลี้ยงนี่ผม สิมาย่องเอาของแม่นี่แหละคันแม่นผมอยากได้ควายไปเลี้ยงนี่ <laughs> ผมสิมาย่องเอา น้องของโตนี่ล่ะแม่น้องของนี่ล่ะนี่โต40 นี่ล่ะ
มาแต่ไสจ้านี่
ผมมาแต่บ้านม่วงเมืองขอนแก่นแม่
มากินข้าวน้ำกัน
บ้านม่วงเมืองขอนแก่น แม่ลังหามีผู้อยากมาหาแม่สิว่าจั่งใด
อันตัวใด
ไอ้น้องสาวแข้งครับ
โอ้น้องสาวแข้งบ่เป็นตัวสาวแข้ง
บ่แม่นตัวสาวแข้ง
มาก็มาไวๆติล่ะเพราะว่าเสียวออกอยู่น้องสาวแข้ง
โอ้เสียวออกแม่ให้เบอร์ผมไปเนี่ย แม่หยังก็ครับ
แม่ร้อย
แม่ร้อยนะครับผม
0 094
094
272
272
8496
8496คุณแม่ร้อยนะครับผมสาวแข้งนี่แม่บ่ทันได้เอาออกเด้อพี่น้องแต่ว่าน้องสาวแข้งนี่แม่สิเอาออกอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเบิ่งใกล้ๆให้ครับพี่น้อง
กับอีแขนก็ว่าเสียวออกอยู่นั่นสาวแขนนั่น
สาวแขนตัวเฮี้ยงกันนี่เนาะแม่
สาวแขนหันหน้าไปทางทิศบ้าน ทางตลาดโมง
ไอ้ที่ว่าตัว50มันน่ะ หรือว่าตัวน้อยครับ
โต50กว่าสาวแขน
อ๋อตัว50กว่าสาวแขนตัวยืนอยู่นั่นก็สิเอาออกอยู่เด้อพี่น้อง
ท้องก้อนนั่น
กับท่องก้อนนะครับผม
ก้อนนั่น40กว่าแน่
ท่องก้อนนี่40กว่านะพี่น้องนี่ตัวนี้ครับนี่
นี่หันหน้ามานี่40 กว่านี่
ตัวนี้ 40กว่านะพี่น้องเฮาคุณแม่ร้อยนะฝากเบอร์ไว้แล้วครับพี่น้อง แล้วก็สาว ท่องก้อนตัวนั้นก็50กว่าเป็นควายแม่นางท่องก้อนนี่จักปีแล้วแม่
ได้ปีกว่าคือกันซุ่มนั่นี
ป กว่าซ้ำสาว แข้งนี่เนาะ
สาวแข้ง
ครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ้งท่องก้อนครับพี่น้อง อันนี้สาวแขนนี่ยืนอยู่หันหน้ามาหาผมนี่ครับแม่ว่า40กว่าครับพี่น้องแต่ว่ามาคุยกันเอาเด้อ คุยกับผมบ่แล้วครับ คือผมให้เลขหมายให้เบอร์พี่น้องไปนี่ ผมก็หวังว่าพี่น้องเฮาสิโทรมาเอาเองนะครับผมเพราะว่าผมมาถ่ายอยู่นี่แล้วผมก็ กลับบ้านนี่ผมก็บ่ฮู้รายละเอียด จักเท่าใดดอกพี่น้องเฮาส่วนอะหยังคือผมอยากให้เว้ากับเจ้าของควายเองเนาะแม่ มันสิได้รายละเอียดกว่านะครับ แม่นว่าเว้ากับผมก็สิเว้าถึกๆพุ่นแหล้ว <laughs> ผมก็เรื่องเดียวผมก็สิว่าไปแพงๆก็มันก็ แล้วแต่ว่าผมเบิ่งควายเนาะครับนี่สาว ท่องก้อนครับพี่น้องเฮา อันนี้แม่ว่า50กว่าอยู่นะครับผมแม่อยากเอาออกอยู่ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผมแนะนำเลยนะครับผมก็ โทรหาได้นะครับแม่ให้เบอร์ไว้แล้วนะครับคุณแม่ร้อยนะครับผมแล้วก็นี่ครับสาวแขนนะครับผม แขนนี่ไอ้นี่แขนนี่40กว่า ท่องก้อนนี่40กว่าแขนนี่50กว่านะครับพี่น้องเป็นควายแม่ทั้งหมดครับ ให้พี่น้องเบิ้งนะครับแต่ว่าสำหรับผมบอกเลยว่าน่าเรียนมากๆครับผมคอกนี่ถือว่างามเป็นควายงามเลยแหละครับผม นี่ล่ะเฮาพี่น้องเฮาบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าเฮาพ่อแม่เพิ่นมาเลี้ยงควายกะนี่แหละครับ ตกตอนบ่ายมากก็กินข้าวปลาเนาะแม่ได้หยังกินครับ
ก้อยบักหอยเชอรี่
โอ้
กับปิ้งปลาอยู่มาแม่ปลา
ครับผม
มากินข้าวก่อน
เนี่ยนะครับผมบรรยากาศท้องทุ่งนาจังซี่ล่ะ
กินเกาแล้ว
สุดยอดนะครับผม
กินเกาแล้วเดี๋ยวของคนนี้เลย
พ่นยอดกระเดา <laughs> เอานะครับผมฝากคุณแม่ร้อยไว้นะครับ พี่น้อง ส่วนคอกมื้อเช้านี่สองคอกเราบ่ว่าเด้อพี่น้องเฮาก็เบิ่ง วิถีชีวิตการเลี้ยงไปนะครับ ส่วนมื้อนี้เฮาก็เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะแม่
จ้า
ขอบคุณครับนะครับ ผมขอขอบคุณคุณแม่ลอยแม่อยู่บ้านหนองผือเฮานี่เนาะ
นี่ล่ะจ้าบ้านน้องผือนี่ล่ะ
ครับผม บอกแล้วนะครับ พี่น้องควายบ้านหนองผือนี่ผมทายได้นี่อีก5 ปีก็บ่หมดครับ หลายแห่งนะครับ ผม เอาเฮาก็พิจารณากันไป แล้วเฮาก็เดินทางต่อคอกอื่นครับ พี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ
บ่ทายเบิ่งกล้วยซื่อติ